สวัสดีค่ะ หลังจากไปหากบมาเด้อค่ะพี่น้อง มากินบักทันที่เก็บมาเมื่อวานนี่ ตำแจ่วเจ้าของนี่ ตำบักพริกสดสี่หน่วย ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ผงชูรส อ่ะ ลุย คือสิบ่ได้มากินนำเขาดอก เบิ่งสภาพแล้ว เพราะว่าป้อนข้าว 2 ชั่วโมงผ่านไป โอ้ ลูกชายก็ลุยลายลุยลาย ป้อนข้าวหมอน้อยนี่ต้องใช้เวลาอย่างคักเลย อาบน้ำ 5 นาที แต่ว่าป้อนข้าวนี่ 2 ชั่วโมงครึ่ง อันสิไปนั่งถ่าเพิ่นอยู่เตียงก็บ่มาพอเทื่อ มา ลุยใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มา เฮา คนแข้วบ่ดีต่อแข้วบ่ดีกินนำกัน ใส่แข้วหน้า
นั่นล่ะ ป้อนกันล่ะ
เอ้า โอ้ เอื้อยจิ๋ม เอื้อยจิ๋มโทรมา ไปกินผักอยู่บุรีรัมย์ เอาผักไปกินเด้อ ไปกินจุ มา มาเมื่อยๆ นั่งไหลเลยจ้ะ
ชุบชุบ
จ้ำ จ้ำ จ้ำ
เด้อจ้าเนาะ เด้อตาโดย จ้าเนาะเยอะ
ท่าน คือจั่งเขาขายบ่เลย
บ่ อันนี้มันสิส้มกว่า
อย่ามาชม
อันนั้นเขาก็สิมีบำรุง อันนี้ของเขาอยู่ นี่กินไว้สิ หลายหลายใหญ่ๆ
นะ ก็เก็บมา
ก็เก็บอันนี้
ตากแดด
โว้ย
เก็บมาตากแดด แล้วก็กินอันนั้นแม่
มันเป็นพุทราสามรสคือกัน
บ่สามรสดอก อันนี้รสส้มดี
จำได้หลาย ก็อร่อยแล้วกิน แล้วผสมเลย
คนก็มีแข้วเนาะ
อยู่อุบล เพิ่นว่า เอฟซีอุบลเพิ่นว่า
ว่า
กินบักทันอันนี้ คิดฮอดสมัยเด็กน้อยไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัว สิฮู้เลยว่าต้นใดแซ่บบ่แซ่บ สิมีต้นประจำ
แต่กี้หมู่เฮาก็ไปเก็บแต่นายายสุนันท์แล้วเลี้ยงควาย สมัยแต่กี้หมู่มึงเป็นเด็กน้อย
โอ้ย ต้นนั้นตัว ต้นประจำ สมัยผู้นี้เป็นนายายอาจ แล้วมันหวานต้น
ว้า มากินนะ
นายายอาจหน่อยหยัง ว่า อันนั้น
มีบักทันหวาน มีบักทันสามรสแต่กี้
บักทันยาวๆ แน่
สมัยแต่กี้มัน
บักทันยาวอะหวาน บักทันบ่ทันกันเด้ ต้นไหนแซ่บ
ในเฮือนมันก็มีสองต้นสองรสคือกัน
นะ
ผักหวานน้ำกระโบดตัวนี้
ไผผักหวานมาไหน
ผักหวานอยู่ป่าเหรอเนาะ
เยอะ
ก็เก็บสองต้นเลยเนี่ย อีกต้นหนึ่งผสม
เออ หมองเข้าไปเอาอันนี้
ผักหวานนะ ได้หยัง
ผักหวาน
ถ้าบักท่าน ผักหวาน
ผักหวานอุดรแหม
หมองหมอไปเก็บหมองไปสอนตีโป่งพุ่นนะ
เออ เออ ไปก่อยเขา
เดี๋ยวนี้ มันไปเบิ่งหมองเขาปลูก เขาปลูกแค่ต้นมะเขียบแม่เขาเอาเม็ดมันแม่แตน
เขาเอาตอเขาเอาตาเขาเอาตา
บ่เขาเอาเม็ดมันหยอดในถุง ถุงหนึ่งน่ะมันสิมีอยู่ 5 เม็ด
อันนั้นเขาเอาปลูกแซม
เขาหยอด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 
นะมันต้องมีครูใหม่อาศัย
บัดนี้มันอยู่ในเขาปลูกในต้นบักมี่
อืม
หลายหลายงามงาม อยู่เฮือนหม่องมันไปเฮ็ดงาน
มากินแก้เมื่อย
เออ
กับต้นอีกอันหนึงเด้ออันดีต้นตะกบ
เออ ตัวตะกบบ่อึดแล้วอยู่เฮือนตัวตะกบ
มันต้องมีต้นไม้อาศัยตัว
อืม
เพราะท่านตาย ตาย
บ่ได้บ่สม
อืม อืมขนาดมันยังผสม
เอ อ
แล้วก็เลยบ่เห็นเราสม
ก็ตาโดยเนาะ
แล้วคนมักสม
อืม ตาโดยค่อยบ่มีสบู่มันก็บ่สมแล้ว
ฮะ
เด้อเฮ้ยผมถอดไปนี่เด้อ
ตาโดยเราบ่มีสบู่
อืมอืม อืม เปรี้ยวอยู่บ่
เกี่ยว
นี่คือกันนะจะโดยกัน
อืม อืม หน้าพี่น้องเจ้าบัดสนมเด้
ให้ผมนะ
เออมีแม่ แม่นบ่
เออ หัวนอนโรงเรียนนะ
อืมเจ้าหัวนอนเจ้าปฏิแล้ว
หัวนอนโรงเรียน โรงเรียนสนวนะ
อืมอืม ก็ว่าแสบบ่ใหญ่ๆแสบแสบสมๆอันนี้เนาะ
แซ่บอยู่
หากมันหนาวมันก็เลยบ่ทันอันนี้ปานใดต้องกินร้อนๆเนาะ
อืม
แม่กินบักม่วงปลาแหม
เอาหมกปลาบ่ทันมี มีแต่ดอกมันติ เฮ้เห็นคนลาวเขากิน
ใหญ่
เขาว่าก้อยเนื้อหรือว่าก้อยปลาเนาะเขาว่ากินกับดอกบักม่วงเขาว่ามันแซ่บแม่นบ่
ใหญ่ ใหญ่
แล้วเด้
เออ
บ้านน้องโน่หนาวบ่
ขายบ้านน้องโน่
เราบ่ได้อยู่บ้านน้องโน่แล้วนั่นก็ ทางนี้เขาเอิ้นอีหยัง
หนองโน่ฟังคุณหนองโน่
อืม
กับบ้านหนองโน่
อ๋อ
บ่หนาวนะ
บ่
บ้านหัวหน้ากับบ้านโคกสูง
เขาว่ามื้อนั้นจะได้งามๆมื้อนั้น
หัวหน้ากับโคกสูงหนาวหนาว
ไผว่า
อืมแล้วคือมื้อนั้นสินั่งกินปลาแดกที่เขากับปลาแดก
นะ
อืม ตั้งแต่หายป่วยมา หน้าสดใสขึ้น
อืม
อืม
อ้วนพร้อม
อ้วน
อ้วนว่า
ไข้แน่อยู่
ว่าไทรอยด์เป็นพิษนอกก็เกือบอันนี้ ปานนั้นตาพ่นผัวเพิ่นว่า บ่ยั่งดอก <laughs> ข่อยว่าจังไดก็ยั่ง
บ่ยื่นดอกบิด
เออบ่ยืนดอกแตนเพิ่นว่า อันผัวเพิ่นเออบ่ใหญ่บ่ยั่งเออ
บ่ใหญ่บ่ยังดอกตายตายตายเพิ่นว่าติเนาะ
อืม
เทิงเว้าเทิงสิให้
เออตาพ่น
บ่เป็นหยังดอกตะพ่นซั่นดอกผมก็บอกแล้วเนาะบ่เป็นหยังดอกตะพ่นอย่างไรก็กี้ซั่นล่ะซั่นดอก
ว่าบ่ บ่ยั่งจังไดเราบ่ได้บวมพ่อตอดข่อยว่า แล้วตีนแล้วบ่บวมขาแล้วบ่บวมพอตอนเพียงแต่ว่า เวลาเขาใส่ท่อหายใจก็สิดิ้นจังซี่เนาะตอนนั้นเนี่ย บ่ฮู้ดอกคือว่าอันนี้นะ ตอนใส่ท่อ
เอาหูเรื่องอ่ะ
เขาก็มัดไว้
มันก็ธรรมดานั่นแหละเนาะ
แต่ก็ถอดออกค่ะมันจะตาย
เหตุฉุกละหุ
มันหายใจบ่ทัน
นะ มันคือจัง
สิเศร้าเลย เพื่อมันสิสาวออกนะมันสิเผาสาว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 ออก มันยังบ่เผานี่มันคอยดึงอยู่คนสิตายก็สิตายอ้าปากพะเงือบพะเงือบอยู่
หายใจยากดิเนาะ
มือเขาก็มัดเฮาไว้เนาะ
คนสิตุ้ย
หายใจยากดิเนาะยาย
เขาก็มัดเฮาไว้เฮาสิเอามือเฮามาซอยดึงเฮาก็ยังซอยบ่ได้ แล้วมันคอยดึงอยู่เว้ย
อะหน่อยเด้ลูกตาโดยใส่เครื่องซอยหายใจ ดึงถอดออกเอง
เฮ้ยเขาบ่ได้มัดดีนี่
เอาว่าคนนั้น
เฮามัดดีอยู่เว้ย
ดึงถอดออกเองเลย
ก็สิเจ็บอยู่ดิเนาะ
เย็บอยู่นั่นแหล้วเฮ็ดจะได
แม่น
ตายก็ตายยั่งก็ยั่งคนตัวเขาเฮ็ดอยู่นำหมอ เขานัดเฮาไปหาหมอเฮาบ่ไปหีแม่มันดอก เศร้าไป หยังก็บ่ให้กินหยังก็บ่ให้กิน
อ้าว ก็ได้พื้นได้ดีมากก็ย้อนหมอนั่นเอง
นั่นแหละเขาให้เฮา คันแม่นเฮาอดนะแฮงแต่สิจ่อยแป้นนี่เหลือแต่กระดูกติ
เขาให้อดอาหารแค่คืนเดียวแล้วก็ไป
บ่แม่น
ตรวจ
ยายอดอาหารจักมื้อ
เกลือก็ไม่ให้กิน ทุกวันเนี้ยเกลือไม่ให้กินน้ำปลาก็ไม่ให้กินให้เรากินข้าวกับซอสกับเกลือเขามาจากโรงพยาบาล
ไอ้นั่นเขา แสดงว่าเขางดไม่ให้กินเค็มเลย
เอออาหารทะเลห้ามทุกอย่างไม่ให้กิน ปลาแดกปลาน้อยก็ไม่ให้กินเรื่องอะไรเราจะไปอดของแซ่บ
ไม่ให้กิน
โอ้ยเราอดไม่ได้หรอกตายก็ตายตายเพราะกินก็ช่างมันไม่เสียดายเลยชีวิต
โอ้
อีหลี เอ้ยมาหาอดอดโอ้ยตายไปเฮาบ่ได้กินโอ้ยแต่มึงสิปล่อยสิแซงสิด่าทีเนาะ
ที่ว่ามันอีหลีซะ
เอามา ก็ว่าแต่ว่าสิบ่ยัง ก็ยังผืนเขาว่า ซ้ำคน
คนตายคืน
ตาย คนตายคืน
ตายคืน
มันคือเข็ดแขวใหญ่ๆมีแต่แขวหนาบ่มันก็เลยนี่เนาะ บัดทีนี้ไปกินแนวอื่นสิเป็นจังไดล่ะบัดนี้
เสียวเสียว
เนาะ แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องเว้าถึงแซ่บแซ่บ ทุบเอา ทุบเพราะมันให้ได้ คุยได้พริกเกลือจังซี่นะ
<laughs> มันบ่ถนัดเนาะ คนเคยมีแขวยำๆแม่บัดนี้มันมีแต่แขวหนาบัดนี้มันไปจะไดบัดนี้
นี่ ผักแวนคำทอกับปั่น สุดยอด
เอ้ย
แต่กี้ผักอีหยังอามาทอใหญ่ๆก็ว่าใหญ่ๆแล้วบักพริกนี่จะ บ่ได้กินเทื่อละหน่วยดอกกินเทื่อละสามหน่วย
จะได้จะ
นี่นะกินเผ็ดก็บ่ได้
ถอยแล้ว บ่
เออเผ็ดก็บ่ได้ผักก็แยะๆๆๆๆเอา
คิดได้แล้วแจ้ว ผักบ่เคยกินไอ้ผักอันนั้นแหม ผักกะเดาพอสามถ้วนพอเถื่อแหม ถ้วนหนึ่งก็กินบ่หมดได้เว้ย
เออ
เฮ็ดน้ำปลาหวานเมื่อวาน เฮ็ดน้ำปลาหวานย่างปลาดุกสองโต เฮ็ดน้ำปลาหวาน ไปได้ผักกะเดาห้าถ้วน เฮาย่าน เฮาลองกินมาคำหนึ่ง อุ้ย มันคือสีแสบๆ เฮาว่าเนาะ เฮากินหมดสี่ถ้วน เฮาให้ตาพ่นถ้วนหนึ่ง ท้องเฮาตึงจามพี้
นะ
มันอืดคือจั่งใดบ่คือ
เออ ผักกะเดา
มันอืดนะ อี
ผักกะเดามันเป็นแป้ง มันเป็นไอ้นี่ได้
กินเอา กินเอาแม่เว้ย มันบ่เคยกินแบบนี้จักเทื่อ
เออ กินแบบเต็มที่เลย กินข้าวน้อยๆ
กิน เออ แม่น
เอาน้อยๆ ขนาดผักหลายๆ
ข้าวก็น้อยๆ นึงเด้อเว้ย กินเอาแต่ผักที่ย่านตาพ่นกินลื่นเนาะ แล้วเขาขี้ขลาดเขาบ่ไปหาให้เฮา แต่เฮาไปหา เฮาเห็นแสบเฮาก็ถืนเอา ถืนเอา
บ่บอกข่อยผักกะเดาเต็ม ข่อยเก็บมาเป็นสอบ เวลากินก็กินพอส่ำนั้นแหละ
เออ มันกินบ่ได้หลายดอก บัดนี้ก็ทางแลงเห็นมันก็เหลือปลาดุกอยู่ตัวหนึ่งเนาะ มันกินบ่หมด
ลองมากินใหม่อีก
มากินเบิ่งอีก บ่แซ่บ
เซาแซ่บจ่อย
เซาแซ่บ เอาไปเอามาอีแหล่กับอีจักได้ไปกินจ่อย ปลาดุกตัวนั้น ปลาดุกย่างไว้ กินกับส้มบักหุ่งกินมื้อนี้เอง
เฒ่าแล้วก็คืออะไร
เอ้ย คิดเห็นสมัยแต่กี้เด้
นี่บอกในขณะที่กิน เมื่อเฮากินมาทันแล้วป้อนข้าวบ่ทันแล้ว
บ่ให้
ก็จะส่งคือหยัง
บ่ให้มันหลายมันก็
ความรักของพ่อ
57 ปีแล้วเว้ย สาม อิ่มแล้ว แล้วนางเนี่ยมาหน่อยจื้อเนี่ย แม่
นั่น
เอ๊ะ อยากกลืนเนาะแท้
คำละ 20 นาทีสิเป็น เพราะว่าปอดบ่ค่อยอันนี้แล้ว ปอดบ่ค่อยดี คือว่าหลอดลมบ่ค่อยอันนี้ก็คนนอนกิน หลอดลมคล้ายๆ มันตีบลง ตีบลงหน่อยๆ มันหายใจบ่ทัน
เออ
คำเขาก็ต้องอันนี้ ค่อยปล่อย
ต้องน้อยกว่าเก่า แต่กี้ยายเป๊ะเราคือเอา เต็มพูนก็ซ้อน
แต่กี้หมอน้อยนั่นนะกินได้ทุกอย่าง ส้มบักหุ่งก็กินได้ อิหยังก็กินได้เบิด ก็ยังว่า ตั้งแต่เลข 42 43 มานี่คือว่าถดถอยคือกัน บ่ว่าแต่ผู้ใด กว่าสิได้ แล้วก็นั่งเฝ้าจั่งซี้
สุดยอด
คือว่าคันผู้ใดเอาเนื้อมาโป่งไว้ให้ญาติกัน แต่โดยมาบ่ทัน คันบ่ญาติให้ลาว <laughs> คันบ่ญาติถ้า <laughs> คนมักกินก้อยเด้ คันเขาเอาเนื้อมาโป่งไว้ให้ญาตินี่บ่ทัน <laughs> บ่ทันดอก แต่โดยกินทีหลังเด้อ คันซั่นนะ บักทันนี่